อย่างนี้แหละนะครับแล้วเนี่ยผมเข้าวงการแบบเนี้ย แล้วผมก็พยายามพอทำงานคู่กันก็ค่อยมาศึกษาศึกษานะครับก็พบว่าเออเราทำงานเนี่ยนะครับไองานน้ำมันอยู่ประมาณสี่ สี่ปีเศษนะครับผมก็พยายามมองอนาคตว่าเราจะก้าวหน้าไปไหนเออผมก็เชื่อว่าเราจะค่อยๆก้าวหน้าแบบเนี้ยท่านครับทุกคนที่ทำงานประจำสุดท้ายจะเจริญก้าวหน้าเป็นผู้จัดการฝ่ายผู้อำนวยการฝ่ายเป็นรองประธานเป็นประธานบริษัททุกคนจริงไหม ไม่จริงบางคนจริงไหม จริงส่วนเยอะหรือส่วนน้อยที่จะถึงแบบนี้ น้อยหรือน้อยมาก น้อยมากหรือโคตรน้อย เพราะส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้จริงไหม เหมือนจะก้าวหน้าเหมือนจะก้าวหน้าแล้วเริ่มแป๊ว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 จริงปะ บางคนแม่งขึ้นแล้วลงแบบนี้จริงไหม ตัวคุณเป็นหนึ่งสองหรือสาม อ่าน่าสนใจ เป็นอะไรก็ได้ครับที่เราเลือกนะครับแต่บางคนเป็นอย่างนี้จริงไหมแม่งขึ้นขึ้นลงจริงปะ จริงปะ ชีวิตเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมก็พยายามจะมองหาเอ๊ะจะต้องทำยังไงนะนะครับมันจึงจะมี ทางลัดนะครับเพราะเราพบว่าถ้าเราจะทำงานกันนะฮะกว่าจะเงินเดือนกันเป็นแสนเนี่ยหรือหลายแสนนะครับมันต้องไประดับผู้บริหารจริงไหม เอ่อผบตรนะครับ หรือผบหรืออธิบดีปลัดกระทรวงเนี่ยอายุยี่สิบสี่มีไหม โดยเฉลี่ยอายุเท่าไหร่ครับห้าสิบกว่าๆจริงป่ะแสดงว่าจากเรียนจบกว่าจะเป็นระดับสูงสุดของวิชาชีพเนี่ยยี่สิบ สามสิบปีอันนี้ผมพูดถูกไหม อ่าคำถามคือมันจะมีทางลัดไหมมีทางด่วนไหมที่ไม่ต้องทำงานสักยี่สิบ สามสิบปีเนี่ยนะครับแล้วไปถึงเลยอ่ะสักห้าปีอ่ะดีกว่าไหม เออคือผมพยายามมองหาอยู่ตอนนู้นน่ะตอนนู้นน่ะแล้วก็คิดว่าที่เครือข่ายคือคำตอบ แล้วเวลาผ่านมาก็พบว่าใช่จริงๆด้วยนะครับทีนี้ สิ่งที่ผมพบก็คือนะครับเมื่อผมคิดแตกต่างเนี่ยนะครับความคิดเปลี่ยนในชีวิตเปลี่ยนไหม เปลี่ยนครับนี่คือการโรงแรมแห่งนี้แหละนะครับคุณมองมุมนี้เป็นสี่เหลี่ยมจริงไหมมองมุมนี้เป็นอะไรครับ เส้นตรงถูกปะ มองมุมนี้เป็นอะไรครับสี่เหลี่ยมนี้เป็นอะไรครับเป็นเส้นตรงสิ่งเดียวกันมองต่างมุมนะครับมันก็เห็นสิ่งซึ่งแตกต่างกันถูกต้องไหม ใช่ครับดังนั้นผมพบว่าความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนจริงครับ และผมพบว่าถ้าจะทำเงินเนี่ยจริงจังในธุรกิจเครือข่ายต้องทำยังไง ถ้าคุณมียอดธุรกิจ พันล้าน ในการทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์คุณรวยไหม รวย คุณมียอดธุรกิจพันล้านในการทำร้านอาหารสักสิบห้าสาขารวยไหม คุณมียอดธุรกิจพันล้านในการขายยาบ้ารวยไหม รวยแต่ต้องหนีหน่อย ถ้าคุณมียอดธุรกิจพันล้านในการเปิดบ่อนเป็นยังไง รวยอันนี้หนียิ่งกว่า แล้วคุณมียอดธุรกิจพันล้านในการทำธุรกิจเครือข่ายสักยี่ห้อนึงล่ะรวยไหม รวยเหมือนกันครับ ดังนั้นจะรวยไม่รวยอยู่ที่ยอดธุรกิจถูกต้องไหม คำถามคือแล้วทำพันล้านได้ยังไง นั่นต่างหากคือคำถาม ถ้าเป็นพันล้านในธุรกิจทั่วไปนะครับดูบนจอนะครับ ยอดขายพันล้านสมมติคุณทำเฟอร์นิเจอร์อ่ามันก็จะมีกำไรเบื้องต้นถูกไหมครับก็คือคุณต้องมีการซื้อวัสดุอุปกรณ์มามีการประกอบประกอบกันแล้วก็ออกไป ออกไป ขายอย่างยี่ปั๊วซาปั๊วนะครับก็จะมีกำไรเบื้องต้นอยู่เมื่อจากหักวัตถุดิบแล้ว หักนู่นหักนี่จะมีกำไรสุทธิหลังจากหักภาษีแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมพูดถูกปะ ธุรกิจที่ดีมากๆอาจจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าหลังจากหักทุกอย่างแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นธุรกิจที่ธรรมดาหน่อยอาจจะเหลือสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากหักภาษีแล้ว นะครับอ่า นั่นคือจำไว้นะครับพันล้านจะเป็นธุรกิจทั่วไปจะประมาณ สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านนะครับถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายได้ยังไงบ้าง มันมียอดขายเกิดขึ้นนะครับเช่นอาจจะมีลูกทีมอยู่สามร้อยคนห้าร้อยคนเนี่ยมียอดขายไหม มีเกิดจากอะไรบางส่วนเขาเข้ามาเขาซื้อสินค้าใช้มีไหม บางส่วนเข้ามาชอบสินค้ามากแล้วขายของด้วยมีไหม บางส่วนเข้ามาแล้วรู้สึกชอบใจแล้วก็พยายามสร้างทีมด้วยมีไหม ผสมไปผสมมาครับก็เกิดเป็นยอดธุรกิจเกิดขึ้น จากการใช้บ้างจากการขายบ้างจากการขยายทีมงานบ้าง นะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีคอมมิชชั่นเกิดขึ้นครับโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณมียอดขายใหญ่ในระดับประมาณพันล้านนะครับ ธุรกิจทั่วไปจะได้เงินเยอะกว่า ธุรกิจเครือข่ายจะได้เงินเนี่ยสุดท้ายน้อยกว่าแต่ถ้าเรามียอดขายแบบนี้สะสมมากๆเข้าสุดท้ายเราก็มีโอกาสได้รายได้กันเป็นร้อยล้านพันล้านได้ไหม ได้ นะครับ แล้วก็ เมื่อ สิบห้าวันที่แล้วโดยเฉลี่ยนะครับมีหนังสือพิมพ์หรือได้ไทม์โทรมาหาผม นะครับเขาบอกคอนเซปต์นี้แหละนะครับบอกว่าธุรกิจทั่วไปนะครับก็มีคนที่มีโอกาสเป็นเศรษฐีร้อยล้านกันเยอะแยะ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคุณว่าคนที่ทำเงินเป็นร้อยล้านเนี่ยนะครับหรือหลายร้อยล้านจากธุรกิจเครือข่ายมีไหม มีคุณว่าในเมืองไทยมีไหม มีนะครับ หนังสือพิมพ์หรือไทม์นะครับก็ได้ทำการรวบรวมทำเนียบ นักธุรกิจอิสระ จากประมาณเกือบเจ็ดร้อยบริษัทคือประเทศไทยมีบริษัทเครือข่ายเนี่ยประมาณพันกว่าแห่ง หนึ่งพันสองร้อย กว่าแห่งถูกกฎหมายประมาณหกร้อยหกสิบ สิบ ที่เหลือผิดกฎหมายครับ คือยังไม่ได้อย.ไม่ได้สคบอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ธุรกิจที่ที่ถูกกฎหมายนะครับมีอยู่ประมาณสิบกว่าบริษัทบวกลบนะครับที่มีนักธุรกิจนะครับที่มีรายได้สะสมนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยล้านขึ้นไปหมายถึงว่าเป็นรายได้นะครับไม่ใช่เป็นยอดขายนะครับ แล้วเขานับไปนับมานะครับเขานับได้ทั้งหมดสิบแปดคน นะครับแล้วผมบังเอิญโชคดีเป็นหนึ่งในในนี้นะครับ เขาก็โทรศัพท์มาหาแล้วก็สัมภาษณ์แล้วคุยกันนะครับผมก็ถามบ้างว่า คนกลุ่มนี้เป็นยังไง อ่าแล้วผมพบว่าทุกคนนะครับก็ต้องทำธุรกิจเครือข่ายมาในระยะเวลาช่วงเวลาหนึ่งนะครับนี่ผมก็ บางท่านอาจจะรู้จักไม่รู้จักนะครับคือผมก็พูดถึงหลายๆคนแล้วกันนะครับแต่ผมคงจะไม่ลงเลยว่าที่ไหนเป็นใครผมเพราะวันนี้นะครับงานของผมเนี่ยไม่ได้จะบอกว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดีผมจะแค่จะบอกว่าถ้าคุณทำธุรกิจเครือข่ายนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเป้าหมายปลายทางคุณเนี่ยครับทำเงินร้อยล้านแบบคนกลุ่มนี้เป็นไปได้ไหม ได้สิก็มีคนตั้งเยอะแยะที่เขาทำได้มาแล้ว นะครับนี่ก็คือก็จะมีบริษัทนะชื่อบริษัทแล้วก็จำนวนปีที่เปิดเป็นธุรกิจมานะครับแล้วก็มีอยู่กี่คนที่เขาทำถึงนะครับและมีใครบ้างอ่าที่เขาทำถึงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรนะฮะ เป็นยอดฝีมือแล้วกันนะครับของในเชิงของธุรกิจเครือข่ายนะครับ งั้น confirm นะครับจากการรวบรวมการวิจัยนะครับโดยทางหนังสือพิมพ์หรือไทม์นะครับว่ามันมีคนที่ทำเงินในระดับสเกลร้อยล้านเนี่ยอยู่เยอะ นะครับพอสมควร ท่านที่ผมถามเพราะว่าแล้วที่เขาทำกันได้เนี่ยครับมันเกิดขึ้นเนี่ยช่วงไหนเยอะสุดเขาบอกว่าในช่วงเจ็ดปีหลังเนี่ยเยอะสุด เจ็ดปีหลังเพราะว่า ไม่ไม่ว่าจะเป็นรายได้มากหรือน้อยเนี่ยมันต้องใช้เวลาสะสมไหม สะสมนะสะสมนะครับกว่าจะไปเดินทางถึงในสกับสเกลร้อยล้านขึ้นไป นะครับอ่าทีนี้คำถามถัดมาก็คือแล้วตัวของได้ร้อยล้านเนี่ยมาจากไหน